ปีใหม่เปลี่ยนตัวใหม่ได้แล้วไหม เลิกทำร้ายชีวิตตัวเองสักทีได้ปะ
อดีตมันแก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้
แต่วันนี้ยังเลือกได้
เลือกได้
จะจมลงไป หรือจะลุกขึ้นเดินปีใหม่เปลี่ยนตัวเลยไหมวะเลิกเป็นภาระความหวังของคนข้างหลังแต่ฝรั่งไม่พอมันก็ล้มมีแต่คนที่บ้านที่ยังรอมึงเสมอทั้งที่ผิดหวังใหม่เปลี่ยนตัวใหม่วันนี้แหละเมื่อข้ออ้างและของพอเดินทางชาติไทยไปไม่ใครลุกแทบมันนาย ถ้ามึงไม่ลุกไงไปอย่าถามว่าทำไมชีวิตไม่ไม่ไง ปีใหม่เปลี่ยนตัวใหม่
ปีใหม่เปลี่ยนตัวใหม่
เฮ้ย มึงยังจะวนลูปเดิมไม่กี่ปีหรือจะพอแค่มีแล้วเริ่มมันจริงๆสักที คนเล่าในมือไม่ได้ทำให้ชีวิตดีภายในยุงไม่ได้การันตีว่ามึงจะมียาเสพติดไม่เคยพาใครไปถึงฝันมันแค่พาอนาคตมึงลงหลุมทุกวันเที่ยวทุกคืนเงินหายใจคำตื่นมาอีกวันเหลือแค่คำว่าช่างมัน บอกตัวเองอย่าเลิกได้หยุดแต่ไปอ้างไปกี่รอบมึงก็ยังเหมือนเดิมสุด หา ปีใหม่เปลี่ยนตัวใหม่ได้ไหมวะเลิกทำร้ายชีวิตตัวเองสักทีได้ปะดิมันแค่ไม่ได้แต่วันนี้ยังเลือกได้จะจำลงไปอีกกี่ปีทำลกขึ้นเดินใหม่ปีใหม่ยินเติมใหม่วันนี้แหละ ไม่ต้องรอให้ชีวิตมันพังยับแย่ถ้ายังหายใจยังมีใจยังมีใจแล้ววันนี้มึงยังทันเชื่อกูสิมึงบอกว่าจนแต่เงินหมดกับอบายบอกว่าไม่มีเวลาแต่มีเวลาเมาไม้โทษฟ้าโทษดินโทษโชคชะตาแต่ไม่เคยมองกระจกและถามตัวเองบ้างแม่โทษท้าถามว่าอยู่ยังสบายดีมึงตอบว่าโอเคทั้งที่ชีวิตกำลังหนีพอทำงานหลังคนหลังแข็งเพื่อมึงแค่มองเอาเงินไปแลกกับความบำพินาศของตัวเองหนึ่งคืน แน่นอน ปีใหม่เปลี่ยนตัวใหม่ Yeah. ปีใหม่เปลี่ยนตัวใหม่ได้ไหมวะเลิกเป็นภาระความหวังของคนข้างหลังได้ปะเราไม่ได้กอดมึงตอนล้มมีแต่คนที่บ้านที่ยังรอมึงเสมอทั้งที่ผิดหวังปีใหม่เปลี่ยนตัวใหม่ไว้ไม่เลิกเลิกข้ออ้างเลิกข้อความแค่ใครสักเคยไม่มีใครลุกแทนมึงได้ ถ้ามึงไม่ลุกปีใหม่จะขอมาทำไมคิดมาใครทำไมไม่ต้องเป็นคนดีของโลกแค่เป็นคนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง ยากวันนี้ ยากวันนี้ แต่ยังไม่เลิกวันพรุ่งนี้จะยากกว่าเดิมมึงไม่จำเป็นต้องชนะใครทั้งนั้นแค่ชนะใจตัวเองในทุกๆวันก้าวช้าได้ล้มได้เหนื่อยได้แต่อย่ากลับไปเป็นคนเดิมที่มึงเคยเกลียดมัน Yeah ปีใหม่เปลี่ยนตัวใหม่เอาจริงสักทีเพื่อแม่เพื่อพ่อเพื่อคนที่ยังเชื่อมึงอยู่ตรงนี้ถ้าปีนี้จะขออะไรสักอย่างจากชีวิตขอแค่มึงเลิกทำลายตัวเองแค่นั้นพอ ปี ใหม่ไม่สำคัญเท่ากายและไม่ ถ้ายังมีลมหายใจมึงยังมีโอกาสเลือกเอาเองจะเป็นคนเดิมที่ฝัน หรือคนใหม่
ปีใหม่เปลี่ยนตัวใหม่ได้ไหม เลิกทำร้ายชีวิตตัวเองสักทีได้เปล่า